สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาแยกนะคะ มาดูวิธีการแยกเนาะ ระหว่างแมมแม่เฒ่านะคะ แมมอัลบิลานาตาและแมมนกฮูกค่ะ เพราะว่าทั้งสามตัวนี้นะ เจ้าน้องนางทั้งสามเนี่ย นางมีลักษณะคล้ายๆกันมากเลยนะคะ แล้วก็มีบางคนนะคะที่สับสนเนาะว่าเขาเนี่ยต่างกันตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งสามตัวนี้นะคะ เขามีจุดแตกต่างกันตรงไหนบ้าง สำหรับจุดที่แตกต่างกันนะคะ เท่าที่ฝนสังเกตดูเองนะคะ ก็หรือว่าเป็นจุดที่ฝนจะใช้จำแนกแยกสามตัวเนี้ย ก็จะมีด้วยกันสามจุดใหญ่ๆนะคะ จุดแรกก็คือลักษณะหนามนะคะ อ่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นหนามเป็นแมมแม่เฒ่าเนาะ ลักษณะหนามของแมมแม่เฒ่านะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าหนามของเขาเนี่ยจะมีลักษณะยาวเห็นไหมคะ จะยาวยื่นออกมาจากตุ่มหนามเลยนะคะ แล้วก็ตรงช่วงปลายหนามนะคะ ปลายหนามจนจนถึงครึ่งหนามเลยนะ ครึ่งหนามของเขานะคะ จะมีสีน้ำตาลแดงค่ะ และตุ่มหนามของแมมแม่เฒ่านะคะ ก็จะห่างๆกันด้วยนะ นี่นะคะก็คือลักษณะหนามของแมมแม่เฒ่าค่ะ ส่วนถ้าเป็นแมมอัลบิลานาตานะคะ ลักษณะหนามของเขาจะสั้นมากเลยนะ แล้วก็จะเป็นหนามสีขาวค่ะ แต่ว่าลักษณะหนามของเขาเนี่ยจะมีสีน้ำตาลแดงนะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฝนซูมให้ดูใกล้ๆ อ่า เห็นหรือยังคะ เห็นแล้วเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมว่าลักษณะหนามของแมมอัลบิลานาตานะคะ เขาจะมีลักษณะหนามที่สั้นกว่านะคะ แล้วก็จะมีติดสีน้ำตาลแดงแค่ตรงช่วงปลายๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นลักษณะหนามของแมมอัลบิลานาตานะคะ และตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือแมมนกฮูกค่ะ เราจะเห็นลักษณะหนามของแมมนกฮูกนะคะ ก็จะมีลักษณะหนามที่สั้นมากเลยนะคะ อ่า หนามของเขาจะสั้นมากเลย เดี๋ยวฝนซูมให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะหนามของแมมนกฮูกนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะหนามที่สั้น แล้วก็สีหนามของเขานะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแดงตลอดทั้งเส้นหนามเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นลักษณะหนามของทั้งของเจ้าน้องนางทั้งสามแมมนะคะ ซึ่งไม่มีความเหมือนกันเลยนะ และจุดแตกต่างข้อที่สองนะคะ ที่ฝนใช้แยกนะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้ค่ะ ตุ่มหนาม อันนี้อ่าเรามาดูที่ตุ่มหนามของแมมแม่เฒ่าก่อนนะคะ ขนหนามของแมมแม่เฒ่านะคะ จะชี้ออกนอกตุ่มหนามนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนไม่เยอะค่ะ จะบางๆ จะมีไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีสีขาวค่ะ นี่นะคะ และตุ่มหนามของแมมแม่เฒ่านะคะ ก็จะห่างนะคะ ไม่ถี่ นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะตุ่มหนามแล้วก็ขนหนามนะคะ ของแมมแม่เฒ่านะคะ นี่แล้วเรามาดูตัวนี้ต่อเลย ตัวนี้นะคะก็มาดูขนหนามของแมมอัลบิลานาต้านะคะ นี่ลักษณะขนหนามของเขานะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เขาจะมีขนหนามที่ยาวแน่น แล้วก็ถ้าสัมผัสดูนะคะ ก็จะรู้สึกถึงว่าเขาแข็งนะ ขนหนามเขาจะเป็นสีขาวนะคะ เส้นใหญ่ หนา แล้วก็ยาว นี่แหละค่ะ ก็เป็นลักษณะหนามของแมมอัลบิลานาตานะคะ เวลาที่เขายาวนะคะ เขาจะยาวออกไปด้านข้างนะ แมมอัลบิลานาตาขนหนามเขาจะออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วขนหนามเขาเนี่ยเวลาที่ออกไปด้านข้างนะคะ ก็จะไปเชื่อมกับอีกตุ่มหนามนึง ทำให้เวลาเราดูนะคะ เขาจะเหมือนเป็นวงกลมล้อมรอบหัวเขาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะหนามของแมมอัลบิลานาตาค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะหนามของแมมนกฮูกกันนะคะ ลักษณะหนามของแมมนกฮูกนะคะ ก็จะมีลักษณะหนามที่สั้นนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนเยอะถี่กว่าแมมแม่เฒ่าเยอะเลยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะหนามของเขา แล้วตุ่มหนามของแมมนกฮูกนะคะ จะถี่กว่าแมมแม่เฒ่าเยอะเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เวลาที่หนามเขาเนี่ยบานออกหรือว่ากระจายออกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แทบจะมองไม่เห็นผิวของเขาเลยนะ ผิวของแมมนกฮูกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าลักษณะหนามเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดสังเกตสุดท้ายนะคะ ที่ฝนใช้ในการสังเกตแมมทั้งสามชนิดนี้นะคะ ก็คือ นี่ค่ะ ส่วนหัวนะคะ ส่วนยอดของเขานั่นเอง อันนี้นะคะจะเป็นยอดของแมมแม่เฒ่านะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แมมแม่เฒ่าเนี่ยส่วนยอดของเขานะคะ จะมีหนามปกคลุมนะคะ ทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่เห็นขนหนามเลย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขามีหนามปกคลุมอยู่ข้างบนนะคะ หนามของเขาเนี่ยก็จะเป็นจะเห็นเป็นปลายหนามสีแดงๆนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นแมมแม่เฒ่านะคะ อันนี้ส่วนยอดของแมมอัลบิลานาต้านะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เขาจะมีลักษณะแบบพอเรามองแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีขาวๆเลยนะคะ แล้วก็จะกระจายวงกว้างค่ะ เพราะว่าหนามของเขานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว ฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เรามองหรือว่าเราเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามองท็อปวิวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเหมือนแบบเวียน อ่า เหมือนเขาจะมีเส้นเวียนอยู่รอบต้นเขาเลยอย่างนี้สวย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะเนี่ย ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ส่วนเจ้าแมมนกฮูกของเรานะคะ ลักษณะยอดของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นขนขาวๆแบบนี้เช่นเดียวกันคล้ายๆกับ Albilanata นะคะ แต่ว่าแมมนกฮูกนะคะ เขาสามารถแตกตาได้นะคะ ตาของเขาเนี่ยจะแตกจากส่วนยอดตรงนี้ค่ะ จะกลายเป็นสองตาสามตาก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเขาโตขึ้น ฉะนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะแยกแมมนกฮูกกับแมม Albilanata ได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าแมม Albilanata เนี่ยเขาจะไม่สามารถตาแตกได้นะคะ จะตาแตกได้เฉพาะแมมนกฮูกเท่านั้นค่ะ นี่นะคะก็เป็นสามจุดสังเกตหลักๆนะคะ ที่ฝนใช้แยกนะคะ ใช้แยกตัวแมม Albilanata แล้วก็แมมแม่เฒ่า แมมนกฮูกนะคะ ทั้งสามน้องนางแมมเนี่ยแหละ ฝนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ยังสับสนอยู่ระหว่างแมมทั้งสามชนิดนี้นะคะ ถ้ายังไงนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวฝนจะหาข้อมูลนะคะ ถ้าฝนรู้ฝนจะรีบตอบเลย แต่ถ้าฝนไม่รู้นะคะ ฝนจะรีบหาข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็ขอลาไปก่อนกับน้องนางแมมทั้งสามนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ